สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีซ่อมอ่า ลูกบิดนะครับ ลูกบิดของ ตัวหม้ออบลมร้อนนะครับ พอดีผมไปซื้อมือสองมานะครับ ผมมาบิดเล่นบิดไปบิดมามันหัก <laughs> นี่ครับ ลูกบิดมันหัก ตัว ตัวที่เกี่ยวบิดมันหักครับ ตัวนี้เป็นรอยเขาติดกาวไว้นะครับ รอยที่เขาติดกาวเอาไว้ แต่มันไม่อยู่นะครับ คือติดกาวลักษณะนี้ยังไงก็ไม่อยู่ครับ นี่ครับ หัก ตัวนี้มันหัก เดี๋ยวผมแนะนำวิธีการติดกาวนะครับ ก็คือเรา ถ้าเราหยอดกาวไปเฉยๆอะยังไงก็ไม่อยู่ นะครับ เราก็ใช้ สองอย่างนะครับ ใช้ได้ กับกาวนะครับ ใช้ได้กับกาว อันดับแรกนะครับ เราก็ หยอดกาวเอาไว้ก่อนครับ มองเห็นไหมครับ อันดับแรกหยอดกาวเลย ที่เขาติดกาวแล้วมันไม่อยู่มันไม่มีตัวประสานนะครับ มันจะมีตัวประสานให้ ให้ตัวล็อกอยู่ด้วยกัน พยายามติดให้เข้าล็อกเดิมนะครับ นี่ครับเรียบร้อย ติดเข้าล็อกเดิมเสร็จก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้ได้นี้ใช้เพื่อเป็นเป็นการประสานนะครับ ค่อยๆพัน ล็อกไปทีละชั้นทีละชั้นนะครับ พันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องพันถึงด้านบนครับ พันเฉพาะโคนๆเพราะว่า ตัวเกี่ยวมันจะอยู่แค่โคนๆนะครับ เอาประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวมันจะไปชนกับเดือย ถ้าขี้เกียจล็อกก็พันพัน กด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  แล้วก็ล็อกกันไปเรื่อยๆ ผมนั่งผิดทางหรือเปล่า ในกล้องมองไม่ค่อยเห็น ก็เข้าใจว่าก็เข้าใจตรงกันนะครับ ก็คือเอาเอาด้ายมาพันก่อนนะครับ พันเพื่อให้มันมีตัวประสานนะครับ พันเพื่อให้มีตัวประสานกาวนะครับ ถ้าเราหยอดเข้าไปทนๆเพียวๆเลยนะครับ กาวมันก็ ติดเฉพาะพลาสติกนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา แต่ถ้าท่านใดท่านใดต้องการความแน่นหนานะครับ ก็พันเข้าไปนะครับ พันแล้วก็ล็อก พันแล้วก็ล็อก นี่ครับ ก็จัดระเบียบให้สวยงาม ตามท้องเรื่อง นี่ ก็เรามาลองดูนะครับว่ามันใส่ได้ไหม โอเค ใส่ได้พอดีเป๊ะ อื้อดึงไม่ออก เกือบไม่ออก <laughs> เกือบไปแล้วไหม โอเค ทีนี้เราก็ นะครับ กาวคือคือได้เนี่ยประสานให้ ที่เดิมเข้าที่นะครับ ประสานให้ตัวล็อกเดิมเข้าที่ตอนนี้ถ้าเรา ตอนนี้ต้อง ต้องรอให้กาวแห้งก่อนนะครับถ้าใส่เข้าไปเลยปุ๊บเนี่ยกาวมันจะไปล็อกกับ กาวมันจะไปล็อกกับไอ ตัวเดือยนะครับเวลาซ่อมมันจะแคะไม่ออกนะครับ ต้องมีตัวประสานนะครับใช้ได้ประสาน อย่างเงี้ยอยู่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบิดยังไงก็ไม่หัก นอกจาก นอกจากเราจะหมุนกลับคืนครับ ถ้าหมุนกลับคืนนี่รูดครับ ตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับแนะนำตัวนาฬิกา ส่วนมากท่านที่ใจร้อนนะครับตัวนาฬิกาตัวนี้บิด บิด บิดมาปุ๊บ เราอยู่รู้ว่าอาหารสุกไม่สุกนะครับเราก็บิดกลับคืนนะครับตัวนี้เป็นข้อเสียนะครับ ไม่ดีนะครับเพราะว่าเราบิดกลับคืนตัวเฟืองนาฬิกามันจะรูดเร็วนะครับ ก็คือถ้ามัน ถ้ามันสุกแล้วเนี่ย เราก็ ปิดไฟถอดปลั๊กปล่อยทิ้งไว้ ปล่อยให้ให้นาฬิกาเนี่ยวิ่งกลับคืนเองนะครับ ก็คือนาฬิกาตัวนี้มันไม่ไม่ใช้ไฟนะครับมันเป็นระบบกลไกเป็นระบบเฟือง มันจะวิ่งกลับคืนเองนะครับเราไม่ต้องเราไม่ต้องบิดกลับนะครับ แต่ท่านที่ใจใจร้อนนะครับส่วนมากก็บิดกลับคืน มันเป็นผลเสียนะครับทำให้เฟืองเสียเร็วนะครับไม่ต้องบิดกลับคืน โอเคกาวเราแห้งแล้ว น่าจะแห้งแล้วแหละครับ อืม กาวแห้งเรียบร้อย ใส่เข้าไปได้เลย จุลอ่าบิดได้ สวยงาม เรียบร้อย ตัวนี้อยู่แน่นอนครับ อยู่แน่นอนใช้ไปกี่ปีปีก็อยู่แน่นอนเพราะว่า เราใช้ได้ประสานก่อนนะครับใช้ได้ประสานก่อนแล้วค่อยหยอดกาวนะครับ ถ้าหยอดกาวเข้าไปเลยเนี่ยยังไงก็ไม่อยู่ยังไงก็หักนะครับ โอเคเรียบร้อยขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ